สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนาฬิกาเพื่อสุขภาพนะครับสมาร์ทวอชของยี่ห้อ Kawa นะครับ รุ่น E ศูนย์ สอง นะครับ ตัวนี้นะครับทำมาเพื่อใช้วัดสุขภาพโดยเฉพาะนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นหน้าจอของนาฬิกานะ ตัวนี้เป็นหน้าจอใหญ่แบบพิเศษนะครับทำให้มองเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นกว่าเดิมนะครับผมอ่าด้านข้างตัวนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มเป็นแบบว่าปุ่ม multifunction นะครับ ใช้สำหรับกดเข้าเมนูออกเมนูนะครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ของการวัดตัวคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับ ก็คือตัว ECG นะครับอ่าด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นพอร์ตชาร์จนะ พอร์ตชาร์จก็จะเป็นแบบว่า magnet นะครับ เอามาแปะแปะตรงนี้นะครับ แล้วก็ชาร์จได้เลย ตัวนี้กันน้ำ ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับผม สามารถใช้ใส่ออกกำลังกายได้นะ ใส่อาบน้ำได้ได้หมดเลยนะครับอ่าตัวนี้นะครับก็จะเป็นไมโครโฟน รุ่นนี้สามารถคุยโทรศัพท์นะครับ หรือว่าฟังเพลงนะครับ ผ่านทางเจ้าตัวนาฬิกาได้เลยนะ เพราะว่ามันจะมีลำโพงแล้วก็ไมโครโฟนในตัวนะ ตัวนี้ก็จะเป็นลำโพงนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่ามีโหมดแบบวัดสุขภาพแบบครบครันมากๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย อันแรกนะครับก็จะเป็นโหมดที่ใช้สำหรับออกกำลังกายนะครับ หรือว่าโหมด Workout นะครับ นี่นะครับก็จะมีให้เลือกมากมายนะ เป็นโหมดวิ่งโหมดเดินนะครับ ได้หมดเลยนะ มีให้เลือกเพียบนะครับผม นี่นะฟิตเนสฟิตเนสมีครบหมดเลยนะครับอ่าต่อไปนะครับก็จะเป็นโหมดแบบ heart rate นะครับ วัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ โดยตัวนี้เป็น continuous heart rate นะครับ ก็คือมันจะวัดอัตราการเต้นของหัวใจแบบต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็คือผมไม่ได้ใส่ไว้ที่ตัวข้อมือนะ มันก็จะขึ้นว่า fail นะ เพราะมัน detect ว่าเฮ้ยเราไม่ได้ใส่ไว้นะครับผมอ่าต่อไปก็จะเป็นนี่นะครับ blood oxygen นะครับอ่าต่อไปก็เป็น activity นะครับ ก็คือพวกนับก้าวนะครับ วัดแคลอรี่นะครับ วัดระยะทางนะครับอ่าโหมดวัดการนอนนะครับ ว่าหลับลึกไหมหลับลึกเท่าไหร่นะครับ อันนี้นะครับเป็น ECG นะครับคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับอ่าอันนี้คือโหมดวัดความเครียดนะครับ ว่าให้ตอนนี้เราเคร่งเครียดเกินไปไหมนะ blood pressure นะครับ ความดันเลือดนะครับผมอ่า blood glucose นะครับ วัดน้ำตาลในเส้นเลือดนะครับ โดยอันนี้จะเป็นหน่วยของ mmol ต่อลิตรนะครับผมอ่าอันนี้มันก็ฟ้องนะว่าเฮ้ยไม่ได้ใส่ไว้นะครับผม อันนี้ก็คือเวลาวัดน้ำตาลในเส้นเลือดนะครับ ก็ห้ามเกิน เจ็ด นะครับ ถ้าเกิน เจ็ด แสดงว่าน้ำตาลเกินนะครับ แนะนำให้ลองวัดด้วยอุปกรณ์ทางการแพทย์อีกรอบหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็คือเอาไว้ reference คร่าวๆเฉยๆนะครับ อันนี้ MET นะครับก็คือวัด metabolism นะครับ เป็นอัตราการเผาผลาญนะครับผมอ่า เอช อาร์ วี นะครับ Heart Rate Variable นะครับผม เป็นการแบบวัดแบบความเมื่อยล้าของร่างกายนะครับ หายใจนะครับ อ่า อันนี้อย่างที่บอกนะ โทรได้นะครับ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์แล้วก็โทรได้เลยนะ เวลามีสายโทรเข้ามาก็รับสายได้ที่ตัวนาฬิกาได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะมีไมโครโฟนและลำโพงในตัว notification นะครับ ก็คือแบบสมมุติว่ามีไลน์เข้าข้อความเข้านะครับ มันก็จะแจ้งเตือนนะครับ Music นะครับ ก็สามารถสั่งเล่นเพลงหยุดเพลงได้นะครับ Cycle นะ วันนั้นของเดือนนะครับ สั่งถ่ายรูปนะครับ พยากรณ์อากาศ นาฬิกาจับเวลานะครับ นาฬิกาปลุกนะครับ ไฟฉายนะ นี่ลองเล่นไฟฉายดู ตอนกลางคืนก็สว่างเหมือนกันนะ Voice Assistant นะครับ พวก Siri Google Now นะครับ นี่นะ พวก อ่า เขาเรียกว่า Calculator มาดูโหมด Setting นะ Health Monitor นะ อันนี้บอกเลยว่ามันทำมาเพื่อใช้สำหรับแบบว่าวัดสุขภาพโดยเฉพาะนะ อันนี้เขาจะมีการแจ้งเตือนนะครับ Heart Rate Monitor ก็คือมันจะมีการวัดทุกๆ สิบ นาทีนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าอัตราการเต้นของหัวใจของเราเนี่ยมันเกินนะ มันก็จะแจ้งเตือนนะครับผม นี่นะ Heart Alert นะครับ Blood Pressure เนี่ย อันนี้คือเป็นโหมดแบบแจ้งเตือนหมดเลยนะครับผม อ่า Blood Glucose Monitor นะครับ ก็คือถ้ามันถ้าแบบว่าตัวกลูโคสหรือว่าน้ำตาลในเลือดของเราเกินเนี่ย มันก็จะแจ้งเตือนนะครับ มันก็จะมีเก็บสถิติเป็นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ อ่า มีเปลี่ยนภาษาได้นะครับ อันนี้ก็เป็น screen display นะ เปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาได้นะ ยังสามารถโหลดเพิ่มได้นะครับผม สามารถโหลดเพิ่มได้ในแอปได้เลยนะ อ่า อันนี้ก็เป็นความสว่างนะ ปรับได้นะ ปรับให้มืดๆก็ได้ สว่างสุดก็ได้นะ ตรงนี้เป็นจอ ไอ พี เอส Display เอช ดี นะครับ จะเห็นว่าภาพมันคมชัด แล้วก็สีสันสดใสนะครับผม อ่า อันนี้ก็ปรับระยะเวลาในการติดของหน้าจอนะ เมนูนะครับ ก็มันก็จะมีให้เลือกนะ นี่เป็นแบบนี้ก็ได้นะ เท่ๆนะ แล้วก็บอกเลยว่าลื่นมากนะครับ นี่นะ ฟึบฟึบฟึบ ลื่นมากนะ ทัชง่ายลื่นนะครับผม อ่า สไลด์ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นแบบว่าเป็น shortcut ที่ใช้บ่อยๆนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นนี่ข้อความนะ ด้านขวาก็จะเป็นโหมดพวกแบบว่าที่ใช้บ่อยๆนะ โหมดวิ่งวัดอัตราการเต้นหัวใจนะ ด้านบนก็จะเป็นหน้าจอแบบว่า shortcut นะครับผม บอกเลยว่ารุ่นนี้นะมันมาพร้อมกับโหมดสุขภาพแบบจัดเต็มนะครับ วัดอัตราการเต้นของหัวใจ วัดความดันโลหิต วัดปริมาณออกซิเจนนะ วัด ECG เครื่องคลื่นหัวใจไฟฟ้านะครับ วัดกลูโคสนะครับผมน้ำตาลในเลือด วัดเมตาบอลิซึมนะครับผม การเผาผลาญของร่างกายนะครับ คือวัด เอช อาร์ วี นะครับ Heart Rate Variable นะครับ วัดความเครียดนะครับ บอกเลยว่าแบบเฮ้ยโหมดฟังก์ชันเกี่ยวกับวัด สุขภาพเนี่ยมีเพียบเลยนะครับผมลืมบอกไปนะว่าตัวนี้สายก็จะเป็นสายแบบ ยี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับก็เป็นสายที่มีขายทั่วไปนะใครไม่ชอบสายแบบนี้ก็ไปสั่งซื้อได้เลยนะมีขายเพียบเลยนะครับผมมีขายได้ทั่วไปนะสำหรับสาย ยี่สิบสองมิลลิเมตรตัวนี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ